หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เอาละฮะ ตอนนี้เราต่อสายไปหาคุณจุ๊บจิ๊บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่กันนะครับ สวัสดีครับคุณจิ๊บ
สวัสดีค่ะคุณเป้
เอายังไม่ง่วงนะ พอดีเป๊ะเลย ใกล้ๆห้าทุ่ม
ค่ะยังไม่ง่วงค่ะรอรอคุณเป้อยู่เนี่ยค่ะ
โอ้โห เสียงชัดเจนมาก แล้วก็ก่อนอื่นที่จะคุยแล้วก็จะเล่าเรื่องนี้ ผมขอแสดงความดีใจด้วยคุณจิ๊บ ที่สอบผ่านแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหแบบ
เออ
โล่งเลย
เข้าใจนะ เข้าใจถึงคนที่มันเตรียมอ่ะ แล้วมันอัดอั้นครั้งแรกไม่ได้ละครั้งสองเนี่ยมันมีความกดดันมากขึ้นไปอีก เออ บางคนท้อเลยนะ บางคนไม่เอาเลยดีกว่า ไม่เอาแล้ว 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 แต่เอาจนได้ เออ สุดยอดครับคุณจิ๊บ
ใช่ค่ะก็แบบพยายามกับเอ่อตอนที่สอบครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้ตรงไหนติดตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็พยายามเอากลับมาแล้วก็มาอ่านหนังสือในส่วนตรงที่เราขาดตกไปอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อื้อหือ
แล้วก็กลับไปแก้เกมใหม่แล้วรู้สึกแบบโอ้พอสอบกดคะแนนปุ๊บผ่านรู้สึกดีใจมากดีใจค่ะ
โล่งนะ โล่งไหม
ใช่ค่ะโล่งสุดเลยค่ะเพราะว่าไม่ชีวิตนี้บอกเลยว่าการสอบ ไอ ซี License หรือกองทุนเนี่ยมันหินที่สุดนะคะคุณเป้ยากมากค่ะ
อืม อืม ครับ โอ้โห แต่ก็ทำได้ครับ โอ้โห แสดงความยินดีด้วย แล้วก็ผมคิดว่านะ คุณจุ๊บจิ๊บเป็นคนเก่งด้วยนะ เป็นคนที่บางคนยอมแพ้ แต่คุณจิ๊บไม่ยอมแพ้ นี่แหละฮะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า โอเค ก่อนอื่นที่เราจะเล่าเรื่องนี้ ถามสั้นๆ คุณจิ๊บ เป็นไงบ้าง สบายดี
ก็สบายดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไปหาหมอค่ะก็ตามปกติแต่ว่าสบายดีมากค่ะช่วงนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆได้แบบงานใหม่ด้วยเดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนงานเดือนหน้าอะไรเงี้ย
อืม โอ้ย โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ นะครับ ก็ช่วงนี้เข้าปีขาน
ค่ะ
แล้วก็อะไรปังๆ แล้วก็เข้าเดือนแห่งความรัก ก็ขอให้มีความสุขด้วยนะ นะ เดือนนี้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค
ยินดีกับรายการคุณเป้ด้วยนะคะมีโฆษณาเข้าและเห็นอยู่
อ่า ครับ ครับ มีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มี น่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์สัก สองสาม ตัวเข้ามาแล้ว ติดต่อเข้ามาแล้วฮะ อืม
ค่ะ
โอเคนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนี้กัน เรื่องนี้น่าสนใจครับ งานศพปริศนา คุณจิ๊บ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะ
คือเรื่องเนี้ยค่ะคุณเป้เป็นประสบการณ์ของผู้จัดการ
อืม
ธนาคารคนหนึ่งที่เขาก็เสียณไปแล้วที่จิ๊บรู้จักอะค่ะ
ครับ
พอดีบังเอิญได้ไปไปเจอกับพี่เขาแบบมี meeting กันนิดหน่อยแล้วเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาจิ๊บเจอใครเนี่ยจิ๊บจะพยายามถามหาเรื่องสยองขวัญ
อืม
<laughs> จากเขาเพื่อเอามาเล่าต่ออีกทีหนึ่ง
เออ เออ เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย อืม ครับ
ค่ะคุณเป้
ครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวจิ๊บขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะคะ
ครับได้ฮะ
ค่ะเรื่องเนี้ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้จัดการท่านหนึ่งตอนนั้นน่าจะประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะคุณเป้
อืม
คือณตอนนั้นนะคะพี่พี่ท่านเนี้ยเขาเพิ่งได้ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการแล้วเขาก็ย้ายจากกรุงเทพอะค่ะ
ครับ
มาขึ้นตำแหน่งผู้จัดการอยู่ที่อ่าจังหวัดระยอง
อืม
นะคะคือมาแบบใหม่ๆเลยมาโดยที่ไม่ใช่คนพื้นที่แล้วก็ไม่รู้จักใครเลยในนั้น นะคะ
ครับ
ด้วยตามธรรมเนียมของธนาคารนะคะการที่เรามาเป็นผู้จัดการเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่าการดูแลลูกค้า
อืม อืม
รายใหญ่
ครับ
นะคะหรือลูกค้าที่มีเงินฝากหรืออะไรก็ตามที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานศพ
อืม
งานมงคลหรือเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะทางธนาคารหรือผู้จัดการเนี่ยต้องไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์นั้นๆด้วย
อื มครับ
ค่ะอันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมของของของตำแหน่งเลยนะคะที่ว่าเขาจะต้องทำแล้วพอดีเนื่องจากว่าตอนนั้นเขาเพิ่งย้ายไปเลยย้ายไปโดยที่ยังไม่รู้จักอะไรอยู่ดีๆก็คือทาง
อืม
หัวหน้าเขตอะค่ะเขาก็โทรมาหา
อืม
ทางผู้จัดการคนนี้ว่า เอ่อพอดีอะมีคุณพ่อของลูกค้า รายใหญ่ท่านหนึ่งเขาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะเขาเพิ่งเสียชีวิต
ครับ อืม
อยากจะให้ไปซื้อพวงหรีดอะค่ะในนามของธนาคารแล้วก็ไปร่วมงานศพ
อืม
ของคุณพ่อคนนี้หน่อย
ครับ ครับ
ค่ะคุณเป้ในสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วอะ โทรศัพท์มือถือไม่มีถูกไหมคะ
อืม
สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวในการนำทางก็คือว่าสอบถามเส้นทางวาดลงในกระดาษอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการสอบถามด้วยปากเปล่าแล้วก็ใช้การบันทึกลงในกระดาษว่าเราต้องไปทางไหนอะไรที่ต้องจดจำเดินทางไปเส้นไหนหลักกิโลที่เท่าไหร่
อืม ถูก อืม ครับแผนที่แผนที่แผนที่อยู่ที่ปากฮะสมัยนั้น
ค่ะผู้จัดการ ถูกต้องค่ะผู้จัดการท่านนี้ก็คือจดลงไปอย่างเดียวนะคะจดลงไปในสมุดแล้วก็คืออาศัยด้วยแบบการที่ได้รับการอธิบายให้ฟังนะคะ
ครับ ครับ
ก็ไปสั่งทำพวงหรีดนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในท้ายรถนะเพราะต้องออกไปมอบให้เพราะตอนนั้นนะคะพวงหรีดเดลิเวอรี่มันก็ไม่ได้มีเหมือนในสมัยนี้ที่ว่าเราสามารถโทรสั่งร้านให้ไปส่งที่งานได้เลย
อืม
ค่ะแล้วในวันนั้นวันที่ตอนเย็นนะคะเนื่องจากว่าจริงๆอ่ะกำหนดการที่เขาจะออกจากสาขาออกจากธนาคารเนี่ยควรจะต้องเดินทางออกจากธนาคารตั้งแต่สี่โมงถึงห้าโมงเย็นแล้วแหละแต่พอดีมันมีปัญหาติดขัดในนั้นนิดหน่อยก็เลยทำให้ออกจากที่สาขาล่าช้ากว่าจะออกเดินทางจากระยองอะค่ะก็เคลียร์ปัญหาเสร็จก็น่าจะประมาณช่วงหกโมง
อืม
นะคะ ทีนี้ช่วงระหว่างทางที่จะขับรถจากระยองไปจันทบุรีอะค่ะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าเพราะว่าเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่เป็นถนนสองเลนนะคะแล้วก็มืด
ครับ
มืดคือหมายถึงว่าถนนฝั่งหนึ่งจะเป็นสองเลนแล้วทางจะมืดแล้วก็เป็นทางคดเพราะฉะนั้นในการขับเร็วไม่สามารถที่จะขับเร็วได้
อืม
นะคะเลยทำให้ แล้วยิ่งความที่เขาไม่ได้เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วอะและเป็นผู้หญิงเลยทำให้การเดินทางกว่าจะไปถึงงานนะคือช้าแน่นอน
อืม
คือจิ๊บไม่ไม่ทราบนะคะว่าโดยปกติอะค่ะกำหนดในส่วนของแบบ การสวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องสวดเมื่อไหร่หรือเสร็จกี่โมงแต่ผู้จัดการเขาเล่าให้ฟังว่าด้วยเวลาที่เขาออกจากตอนนั้นแล้วช่วงระหว่างทางเขาคิดอยู่ในใจว่าเขาไม่น่าจะไปทันพระสวดแน่นอน
ครับ อืม
นะคะแต่ว่าคือสิ่งที่เขาตั้งใจเขาตั้งใจจะไปทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแหละ
ครับ
ทีนี้ช่วงระหว่างที่เขาขับไปแล้วเขาก็โอเคมีความรู้สึกว่าจากที่จำได้น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ
ครับ
นะคะก็จะเป็นทางมืดๆนะคะสองข้างทางก็จะมีต้นไม้สูง
เออ อืม
อยู่ดีๆอะค่ะคุณเป้
อืม
เขาบอกว่าเขาเหมือนมีขี้ฝุ่นอะไรไม่รู้เข้าตาเจ็บมากเลย เขาก็แบบถึงขั้นต้องแบบชะลอรถแล้วก็ขยี้ตาค่ะ
เออ
ทีนี้พอลืมตาขึ้นมาค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นภายนอกรถก็คือ
คือ
มีลมพายุพัดแรงมาก
เฮ้ย
คำว่าแรงเนี่ยแรงถึงขั้นที่ว่าต้นไม้สูงๆด้านข้างค่ะคุณเป้
อืม
มันโน้มลงมาโน้มลงมาทั้งหมดเลย
โอ้โฮ ครับ อืม
ค่ะบังหน้ารถไปหมดแต่ว่า เขาก็พยายามขับขับผ่านตรงช่วงนั้นมานะคะแต่ว่าตรงพายุตรงตรงช่วงนั้นอะมาแค่แป๊บเดียวจริงๆคือแบบเหมือนเป็นพายุแค่สั้นๆ
อืม
เพราะว่าเขาก็ยังงงเลยว่าโหฝนจะตกหนักหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีฝนตกไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
หลังจากที่หลุดในส่วนของตรงเป็นพายุมาได้อะค่ะทีเนี้ยทางซ้ายมือเขาเห็นแล้ว เห็นว่ามีทางเข้าวัด
อืม
แต่ ทางเข้าวัดตรงเนี้ยค่ะคุณเป้เขาไม่ได้มีป้ายที่บอกว่า
ครับ
เลี้ยวอ่าเป็นชื่อวัดอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้มีป้ายบอกก่อน
อืม ครับ
แต่ที่เขาสันนิษฐานว่าเป็นวัดนี้เนื่องจากว่าการกะระยะทางและความจดจำหรือการอธิบายที่เขาจดจำมา
เออ
กับสองเขาเห็นเป็นเหมือนซุ้มอะค่ะคุณเป้
ๆซุ้มวัด
เขาจะเรียกว่า อ่าที่มันจะเป็นปูนก่อใช่ไหมคะที่เป็นลายกระหนกใหญ่ๆ
อาเป็นซุ้มครับ ซุ้มเข้า
ที่รถสามารถที่จะลอดได้
อา ซุ้มทางเข้าวัดครับ
อ่านั่นแหละค่ะเขาเห็นแล้วแล้วก็คือด้วยด้วยทุกอย่างที่มันมืดแล้วมัน ไม่มีอะไรเลยกันดารไปหมด เขาก็เลยแน่นอนยังไงก็ต้องเป็นวัดนี้
ครับ อืม
เขาก็เลยเลี้ยวเข้าไปในวัด ช่วงตอนนั้นนะคะเขาบอกว่าอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม นะคะ
อา
ที่เขาไปถึง
ครับ
สิ่งที่เขาแปลกใจค่ะคุณเป้
อืม
บรรยากาศตอนเลี้ยวเข้าพ้นประตูไอตัวซุ้มวัดนะคะ ทั้งสองข้างทางซ้ายขวาค่ะจะเป็นเหมือนทุ่งโล่งๆค่ะ
ครับ
เป็นทุ่งว่างเปล่าเลยนะคะไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่าเมนวัด
อืม
ไม่มีเขาเรียกว่าแบบเหมือนอุโบสถใช่ไหมคะที่ให้คนไปกราบไหว้ที่ทำสวย
อา โบสถ์ ครับ
ๆอ่าค่ะไม่มีอะไรเลย
อา เฮ้ย วัดอะไรวะ เออ
เป็นแค่ทุ่งเปล่าๆแล้วก็มีแค่เป็นแค่ถนนเหมือนกับทางให้รถวิ่งตัดเข้าไป
เออ ๆครับ
แต่จุดหมายปลายทางที่เขาเห็นนะคะเขาเห็นแสงไฟเหมือนเป็นแสงไฟสีขาวนีออนมาจาก สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
อืม
ที่อยู่ตรงเข้าไป จากทุ่งตรงเนี้ย
ครับ
เปิดอยู่ เขาเลยคิดว่าสงสัยก็คงน่าจะเป็นศาลาสวดศพอันนี้แหละ
อื ม ครับ
ค่ะเขาก็ขับรถไปจนถึงจุดมุ่งหมายก็คือเป็นศาลาจริงๆแต่
อืม
วัดนี้ ไม่มีวัดไม่อ่าไม่มีเมรุไม่มีโบสถ์
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมีแค่
อุ๊ย
ศาลาสวดศพศาลานี้ศาลาเดียว
เฮ้ย เออ
ค่ะ เขาบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วตอนเขาไปถึงก็คือเหมือนแขกทุกคนอะกลับไปหมดแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขามาถึงดึก
อืม
คนต่างจังหวัดไม่น่าจะนอนดึกอะไรเงี้ย คือเขาก็แบบจอดรถก็ไม่มีรถใครอะไรเงี้ยหรือคนต่างจังหวัดเขา เขาคงแบบกลับไปแล้วอะไรเงี้ยเขาคิดในใจว่ามันเป็นความผิดของเขาเองที่เขามาช้า
บรรยากาศน่ากลัวจังเลยเออ
เขาก็เลยโอเค
ครับ
ค่ะก็เลยเอาพวงหรีดแล้วก็เดินจอดรถแล้วก็เข้าไปในงาน
อืม
ภายในศาลาค่ะก็จะมีแค่โลงศพตั้ง
ครับ
แล้วก็มีเป็นรูปของคุณตาท่านหนึ่งแก่ๆอยู่หน้าโลงศพ
อืม ครับ
แล้วก็มีเป็นเก้าอี้อะค่ะที่เหมือนให้แขกนั่งอะค่ะวางอยู่ภายในงาน
อืม ครับ
แต่ ภายใต้รูปนั้นนะคะไม่มีชื่อของผู้เสียชีวิต
เฮ้ย
ไม่มีวันของ ของเหมือนเขาเรียกวันชาตะมรณะค่ะไม่มีข้อมูลใดๆเลย
อืม อะไรวะ เออ
มีแค่รูปตั้งอย่างเดียว
แล้ว
ทีนี้เขาก็เอ๊ะค่ะ
แล้วคนในงานอะ
ไม่มีใครเลยค่ะ
เฮ้ย คุณจิ๊บ
ในงานไม่มีใครเลยค่ะคุณเป้ที่เขาเล่าให้ฟังว่ามีมีเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คือเขาก็พยายามมองกวาดตาไปแล้วว่าแบบว่า กลับไปหมดแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยแบบ
โอ้ย เออ
แต่อย่างที่บอกอะค่ะด้วยความคือด้วยความที่เขาคิดอยู่แบบว่าเพราะเป็นความผิดเขาที่เขาออกมาจากจากที่ระยองช้าเองเลยทำให้มาร่วมงานช้าแล้วก็คือแบบแขกอาจจะกลับไปหมดแล้ว
อืม อืม เออ
ทีนี้แบบในส่วนของความคิดเขานะคะก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวงั้นเอาพวงหรีดเอาวางไว้แล้วก็เขาก็ขอนั่งแป๊บนึงละกันเพราะว่าจริงๆศาลาก็ยังเปิดไฟอยู่ก็ยังน่าจะพอมีแบบใครอยู่บ้างแหละหรือเผื่ออาจจะเจอ ญาติ
อืม
หรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะเราจะได้ไปแนะนำไปไปคือไปไปแสดงความเสียใจกับกับกับทางญาติของคุณตาเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ช่วงระหว่างนั้นเขาก็นั่งไปสักพักหนึ่งอะค่ะ นั่งไปเขาบอกว่าไม่นานมากนะคะสักพักหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีคุณยายท่านหนึ่งอะค่ะคุณเป้
อืม
ถือถาดสำรับมาให้
คุณยาย เออ
เป็นคุณยายแก่ๆค่ะ
ครับ
ถือถาดสำรับอาหารมาให้อะค่ะซึ่งเขาก็บอกว่ายังคิดในใจว่าเออแปลกเนอะปกติอะไปร่วมงานศพมากี่งานอะไรเงี้ยแบบอาหารโดยปกติจะเป็นอาหารง่ายๆเป็นแบบเหมือนอาหารจานเดียวใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกกระเพาะปลาข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ย
ครับ
อาหารเลี้ยงที่เนี่ยเป็นอาหารชั้นดีเพราะว่า
อืม
เป็นอาหารที่มีทั้งข้าวทั้งหวานมีข้าวจัดมาเป็นสำรับอย่างดี
อา
ค่ะคุณยายท่านนี้ก็เอาสำรับอาหารมาเสิร์ฟให้
ครับ
จิ๊บก็ถามไปนะคะว่าหรอพี่แล้วพี่กินไหมคะเขาก็บอกเขากินหมดเลย หิวด้วยเราก็กินตามมารยาทกินแบบก็กินปกติ
หมายถึงว่า
อีกอย่างหนึ่งว่า
คุณจิ๊บ
ค่ะ
เขายกมาให้ทั้งสำรับ แล้ว แล้วทานในนั้นเลย หรือว่าเขายกออก
ทานค่ะทานหมดเลย
หมาย หมายถึงว่าสำรับที่เขาเอามาให้เนี่ย เขา คุณยายเนี่ย เขาเอามาให้ มาให้ทั้งถาดเลยหรือเปล่า?
ให้ทั้งถาดเลยค่ะ
อุ๊ย เออ
ซึ่งมันแปลกเพราะว่าในถาดอะก็จะมีข้าวมีกับข้าวมีขนมหวานมีน้ำมาให้
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเออที่นี่เลี้ยงดีจังปกติจะเป็นแค่แบบ อาหารจานเดียวแบบง่ายๆอะไรเงี้ยก็เออเราก็ แต่มันมีที่แปลกกว่านั้นนี่ค่ะคุณเป้คือถามว่าจากที่เราแบบเราฟังเนาะว่าด้วยด้วยความที่ว่าเขามาเขาไม่เจอใครเลยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วรูปก็ไม่ได้มีบอกข้อมูลอะไร
ครับ
แล้วเขาได้คุยอะไรกับคุณยายไหมเขาบอกว่าตอนที่คุณยายเอาสำรับมาให้เนี่ยค่ะ
อืม
เขาได้มีการเรียกคุณยาย ว่า ยายคะ
อืม
คุณยายเหมือนจะชวนคุณยายคุยเพื่อสอบถามอะค่ะ
ครับ
แต่คุณยายไม่คุยอะไรเลยคุณยายให้สำรับเสร็จก็หันหลังแล้วก็เดินกลับไปหลังศาลาสวด
เออๆ
โดยที่ไม่คุยอะไรเลย
ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็ทางผู้จัดการเขาก็กินอาหารเรียบร้อยพอกินเสร็จแล้วเขาก็คิดว่าคงถึงเวลาแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยว เขาก็จะต้องเดินทาง กลับเข้ามาพักในโรงแรมในตัวเมืองอีกนะคะเขาก็
อืม
ทานอาหารเสร็จเขาก็ออกมาเลย
ครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณเป้ผ่านไป ผ่านไปหลายอาทิตย์ โดยที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อา
จนมาวันหนึ่งค่ะคุณเป้อ่า ลูก ลูกค้าค่ะที่ที่ทางเขตแจ้งว่าคุณพ่อเขาเสียเนี่ยเขามามาใช้บริการที่สาขา
อา ครับ อืม
แล้วน้องๆที่สาขาค่ะพนักงานนะคะก็สะกิดผู้จัดการคนนี้ว่าพี่พี่คนนี้เนี่ยค่ะที่วันก่อนพี่ไปงานศพคุณพ่อเขามาที่ที่จันทบุรี
อืมครับ
อันนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่นะ
อืม
ค่ะพออ๋อผู้จัดการทราบแบบนี้เขาก็แบบอุ้ยวันนั้นเราไปเราก็ไม่เจอนะก็เลยเข้าไปแนะนำตัวไปฝากเนื้อฝากตัวหน่อยก็เข้าไปสวัสดีลูกค้ารายนี้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็เข้าไปทักทายตามปกติว่าเออแบบ สวัสดีแนะนำตัวแล้วก็คือขอแสดงความเสียใจด้วยที่อ่า
อืม
คุณพ่อจากไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีวันนั้นน่ะไปร่วมงานแล้วแต่ว่าไปแล้วแบบ
ครับ ไม่เจอใคร
ไปช้าไม่เจอใครเลย
อืม ครับ
ใช่ทีนี้ลูกค้าก็เลยงงค่ะพี่กว่าคุณเป้
อืม
ลูกค้าเขาบอกว่าอืมไปช่วงกี่โมงอะครับ ทีเนี้ยผู้จัดการเขาก็เลยบอกเลยว่าเขาไปช่วงเวลาประมาณนี้เวลาประมาณนี้
เออ
เขาบอกว่าไม่นะครับตอนนั้นทุกคนก็ยังอยู่ที่ศาลาอยู่
เออเออ
แล้วก็มีญาติมีญาติมีญาติไปนอนเฝ้าศพคุณพ่อด้วยเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเราไม่เจอใคร
หือ ครับ
ก็เลยงงว่าอ้าวเราที่ไปอ่ะ
เฮ้ย
งานศพใครอ่ะ
จิ๊บ อย่าบอกว่าคนละวัดนะ เออ
อืมแต่จากที่เขาถามคุยเรื่องเส้นทางกันนะคะมันคือเส้นทางเดียวกับ กับที่เขาเขียนแผนที่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเส้นทางเดียวกับที่อ่าทาง ทางคนที่อธิบายเส้นทางอะเขาได้บอกไปแล้วว่ามันต้องไปเส้นนี้
อืม
ก็เลยเป็นที่งงว่า เราที่ไปอะงานศพใคร
โอ้โฮ เออ
แล้วที่ มันแปลกตรงนี้ก็เลยมานั่งคุยกับน้องน้องคนที่ทำงานในสาขาที่เขาเป็นคนพื้นที่จันทบุรี
อืม ๆ ครับ
คุยกันว่าโอ๊ยพี่พี่ไปตรงเนี้ยมันก็คือถูกแล้วเส้นทางเนี้ยคือถูกแล้วแหละ
อืม อืม
เขาก็เลยละงงว่าเราทำไม พี่ถึงไปไม่ถึงเพราะเขาบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีวัดใดวัดไม่มีวัดไหนแล้วก็มีแค่วัดนี้
อืม
คือถ้าจะมีอีกทีนึงคือเลยไปอีกแบบ
ไกล
ไกลอ่ะอีก
เออ
ใช่ไกลเลยค่ะซึ่ง เขาก็ confirm ว่าเป็นวัดนี้แหละ
อา
จนจนมานั่งคุยกันปะติดปะต่อนะคะว่าเขาก็ผู้จัดการเริ่มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าในวันที่ไปร่วมงานอ่ะบรรยากาศเป็นยังไงช่วงระหว่างทางไปเป็นยังไง
อืม
น้องในสาขาค่ะเขาก็เลยบอกว่าพี่ พี่รู้ไหม หนูว่ามันแปลกๆนะ
แปลกครับ
เพราะว่าจากที่ฟังแล้วว่าพี่มันไม่มีทางที่วัดจะแบบมันจะมีบรรยากาศที่เล่าให้ฟังว่าจะไม่มีโบสถ์ไม่มี ไม่มีศาไอศาลาสวดอันอื่นจะไม่มีป้ายบอกจะไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
ทีนี้น้องเขาก็เลยมาบอกว่าพี่ หนูไม่ได้พูดให้คิดมากนะ
อืม
แต่พี่รู้ไหมว่าระหว่างทางก่อนที่จะถึงวัดเนี้ย
อืม
ข้างทางอะค่ะมันจะมีแบบเหมือนเป็นที่ทิ้งทิ้งศาลพระภูมิหรือซากศาลพระภูมิเก่าๆใหญ่ๆอยู่ที่หนึ่ง
เออ เฮ้ย ๆ
ซึ่งคนแถวนั้นน่ะเขาลือกันว่าเฮี้ยนมาก
เฮ้ย เออ ครับ
ก็เลยเราเรายิ่งเขามาปะติดปะต่อกับเรื่องคุณเป้จำเรื่องอาหารที่ให้กินได้ไหมคะ
เออ จำได้ฮะ ที่เป็นถาด
เขา ใช่ค่ะเขายิ่งมาปะติดปะต่อเขายิ่งคิดว่า
เออ
มันเหมือนเครื่องเส้นเนอะพอมานั่งนึกทีหลังอะเหมือนเครื่องเส้นที่เขาแบบว่ามีคนเอาไปเส้นพวกแบบ
อุ้ย ไฟผีเออี
สัมภเวส ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วใส่ถาดมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
โอ้ยโอ้ย
พอทีนี้เขาคิดได้เขาก็แบบเริ่ม เริ่มขนลุกอะคือแบบ
อุ้ยเรา เรากินเข้าไปด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ เลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาว่า แล้วงานศพที่ไปอ่ะ
โอ้ยเออ
มันคืองานศพใคร ค่ะก็เหตุการณ์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะคุณเป้
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ลองย้อนกลับไปตรงถึงตอนที่เขา ขับรถอยู่แล้วมีฝุ่นหรือมีผงในเข้าตาเขาเนี่ยแหละฮะ แล้วมันเกิดมีพายุ
ค่ะ
เฮ้ย หรือว่าเขาไม่รู้นะ เดานี่เดาล้วนๆเลยเขาอาจจะหลุดเข้าไปในช่วงเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีสิ่งสิ่งสิ่งเนี้ย เออพาเข้าไป เข้าไป ถึงจุด ตรงบริเวณนั้น แล้วก็ไปพบกับเรื่องราวตรงเนี้ย เออ เพราะว่าจุดตรงนั้นมันเป็นจุดเดียวเลยที่เขาก็บอกว่ายืนยันว่ามันใช่ที่วัดที่ที่ที่ลูกค้าเขาเสียคุณพ่อเนี่ยเสียแต่มันไม่มีไงเพราะมันต้องเลยไปอีกไกล และตรงนั้นน่ะมันก็มีจุดจุดเนี้ยที่เขาลือกันว่ามันเฮี้ยนจุดเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอไล่เส้นทางกันกับน้องน้องที่เขาเป็นคนพื้นที่จันทบุรีอ่ะ
โอ้โห
คือแบบยังไงก็คือไปไปถูกแน่นอนอธิบายเส้นทางได้ถูกต้องแน่นอนแล้วแถวนั้นอย่างที่บอกไม่มีวัดไหนแล้วก็จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเพราะฉะนั้นถ้าเขาเจอเป็น
อืมอืม
เป็นอุโมงค์วัดเขาจะเอเขาเอเขาเรียกว่าซุ้มวัดใช่ไหมคะ
สม ครับ
คือยังไงก็ต้องเป็นวัดเนี้ย
เออ เฮ้ยคุณจิ๊บคุณจิ๊บ
ก็เลย
คุณจิ๊บเคยได้ยินเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติอย่างเช่นการเข้าไปในมิติหรือห้วงเวลาของ
ค่ะ
ของของอะไรแบบนี้ไหมฮะเข้าไปในอยู่ในโลกของของพวกเขาเนี่ยสิ่งที่ไม่มีชีวิต เออเข้าไปในในในช่วงเวลาเนี้ย แล้วหลุดกลับออกมา เคยได้ยินได้ฟังบ้างปะ จะเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆจะบอก จริงๆจะบอกว่าอาจจะเคยฟังจากคนอื่นนะคะแต่จิ๊บเอาเอาคุณเป้เอาง่ายๆนะบางทีอ่ะคุณเป้อย่างจิ๊บมีความรู้สึกว่าเรื่องการที่เราหลุดไป
อืม
ในอีกมิติหนึ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยจิ๊บเชื่อว่าจริงๆทุกคนน่าจะมีเซนส์เรื่องนี้เพราะว่าอย่างคุณเป้เคยได้ยินเรื่องเดจาวูไหมคะ
อืม อ่าครับ
จิ๊บเชื่อว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์ทางด้านนี้
อืม
ซึ่งโอเคมันอาจจะ บางบางบางประสบการณ์อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผี แต่จิ๊บว่าสำหรับบางคนนะคะการหลุดไป
อืม
ในเรื่องอะไรแบบเนี้ยจิ๊บว่าบางทีก็น่าจะเป็นไปได้ถ้าจิตใจเขาแบบณตอนนั้นเราไม่รู้เนอะอะไรมันทำให้เขาเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแล้วเขาแบบ
อืมถูก
ทำให้หลุดไปได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมหรือว่า สิ่งสิ่งนั้น ที่ ไม่รู้นะที่เขาลือเขาลือเขาว่ามันเฮี้ยนเนี่ยอาจจะแสดงให้คนคนเนี้ย พี่คนเนี้ย รู้นะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมีมันยังมีคนที่เหมือนกับว่ารอ ใครที่จะไป ไปเอาเครื่องเซ่นเอาอะไรไปไหว้เขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไปพยายามแสดงให้ตัวตนรู้ว่าตรงเนี้ยยังมีอยู่อีกนะแล้วก็ให้ ให้รู้ถึงเหตุการณ์ตรงเนี้ยว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนกับจะไปบอกต่อหรือจะกลับมาทำบุญอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ย เออ หรือเปล่า
ก็คุณเป้เชื่อไหมคะว่าทางพี่เขาบอกว่าเขาอยากขับรถกลับไปเส้นทางเดิมมากเลย
อืม เออ
เขาอยากจะไปดูว่า
เออเขากลับไปไหม
พวงหรีดฉันน่ะอยู่ตรงนั้นไหม
เออแล้ว
ไม่กล้าค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้กลับไปใช่ไหม
ไม่กล้าค่ะคือเขาบอกเลยว่าคือคือเข้าใจไหมคะมันมีพวงหรีดด้วยไงคือถ้าเกิดสมมติสิ่งที่สันนิษฐานจริงๆว่าเราเข้าไปตรงสุสาน
อืม
แทนที่เราจะไปงานศพกลายเป็นว่าเราไปสุสานของ
สุสาน
ซาก ซาก ซากของปลักไอเขาเรียกว่าพวกศาลพระภูมิหรือซากปรักหักพังอะไรเงี้ยที่เป็นที่สิงของสัมภเวสี
อืม ครับ
ถ้าถ้าเขาไปตรงนั้นจริงๆอ่ะพวงหรีดก็น่าต้องน่าจะอยู่ตรงนั้น
ต้องยังอยู่ ถูกฮะ
ถูกค่ะแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาเขา ไม่กล้าไปบวกกับด้วยงานที่เขาเยอะด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบปล่อยให้เรื่องนี้มันค้างคาแล้วก็เป็นปริศนาที่มาเล่าให้คนอื่นฟังอีกสามสิบกว่าปีค่ะ
อืม โอ้ย โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นนะถ้ากลับไปดูแล้วพวงหรีดมันไปวางอยู่หน้าศพเป็นสุสานหรือเป็นโกรธเก่าๆเป็นสุสานเก่าของใครก็ไม่รู้นะ โอ้โหอันนี้โคตรพีคเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
โอ้ ยโอ้น่ากลัวเลยว่ะ
แต่คิดว่าไอ้กินแค่แค่ แค่กินเครื่องเส้นนี่ก็แบบ
โอ้
คือ กิน
สยองอ่ะ
แล้วก็
แล้ว
ค่ะ
เออแล้ว โอ้โหนึกภาพนะขับรถไปแล้วไม่เจอใครเนี่ย นึกออกเลยเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์เกิดเกิดขึ้นเหมือนกันแบบเนี้ยขับไปแล้วไม่เจอใครแล้วพอไปถึงงานศพ เงียบกริบไม่มีใครเลย พระก็ไม่มีกุฏิอะไรก็หายไปหมดไม่มีใครสักคนหนึ่ง ก็ยังคิดว่าเฮ้ยเรามาช้าหรือเปล่า โอ้โหแต่ปรากฏว่าพอมันมันมารู้จุดเฉลยมันคนละงานกันมันคนละที่กันตายแล้วแล้วไปที่ไหนมาวะน่า โอ้ดีนะที่ยังไม่ได้เจออะไรที่มันน่ากลัวหรือ อะไรขนาดเนี้ย ดีดียังโชคดียังโชคดีแล้วหลังจากนั้นเขาได้ พี่คนเนี้ยพอจะทราบไหม คุณจิ๊บไปถามไหมว่าเขาได้ไปทำบุญหรือทำอะไรให้ให้กับสิ่งที่เขาเจอบ้างไหม
อ๋อพี่เขาปกติเขาเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะคุณเป้แต่อ้อลืมเล่าให้ฟังว่าเพิ่งคุยกับเขาล่าสุดคือหลังจากเจอเหตุการณ์อันเนี้ยใช่ไหมคะเขาก็ทำบุญแหละแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเออเขาก็แบบเหมือนกับไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของแบบการคิดเองหรือเปล่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาถูกถูกหวยแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อสายนี้อยู่แล้วใช่ไหม อืม อืม นั่นไง
ค่ะ
เออนั่นไง นั่นไงใครจะไปรู้อ่ะเพราะสิ่งแบบนี้อาจจะนำโชคนำลาภมาให้เราได้นะเออ
เอาข้าวมาให้กินค่ะคุณเป้ <laughs> กินกินของเขาขนาดนั้นยังจิ๊บยังคิดอยู่เลยว่ายังถามเขาเลยว่าเราเรารสชาติเป็นไงเขาบอกอร่อยด้วยนะอร่อยมากด้วยคือจิ๊บงงตรงนี้เนี่ยแหละ
ไม่ไหวอ่ะ เออ อืม เครื่องเส้นนะ น่าจะใช่ อ่ะโอเคได้ครับคุณจิ๊บเรื่องนี้ก็เป็นงานศพปริศนาแล้วก็มันก็เป็นยังเป็นเรื่องปริศนาอยู่ว่า เขาไปงานใครพี่คนนี้เขาไปงานศพของใครและไปที่ไหน และเอาพวงหรีดไปให้ใคร เออ ยังหาคำตอบไม่ได้นะ อืม
ค่ะ
สมกับชื่อเรื่องเลยฮะงานศพปริศนาจริงๆฮะแล้วก็ เรื่องนี้สนุกตื่นเต้นคุณจิ๊บถ่ายทอดได้ สนุกและตื่นเต้นเช่นเดิม นะฮะขอบคุณมากที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่นำเรื่องแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะแล้วก็ เมื่อต้นเดือนก่อนนู้นผมได้เอาเรื่องผีตาโบของจิ๊บไปเล่าที่รายการ The Ghost เออ ขออนุญาต ได้ฟังหรือยัง
คุณเป้เล่าได้ได้ฟังแล้วค่ะจะบอกว่าจริงๆนะขนาดเป็นเรื่องจิ๊บเองจิ๊บฟังคุณเป้ไปเล่านะขนลุกอะคือรู้สึกว่า
อืม
กลัวจริงๆคือฟังไปแล้วก็เหมือนเรา
อืม
คืออินไปในบรรยากาศที่คุณคุณเป้อธิบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหขนาดเราเราเคยฟังแม่เราเป็นต้นฉบับเล่ามาแล้วนะมาฟังอันนี้เรายังแบบเรายังรู้สึกกลัวอยู่เลย
อืม คือที่พี่ถ่ายทอดออกมาได้แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเอาเรื่องนี้ไปเล่าอะนะเพราะว่า พี่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่พี่เห็นสภาพแบบนั้น เออแล้วมันเก็ตมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเนี่ยหลุดออกไปอยู่ในในตรงนั้นได้และสามารถที่จะถ่ายทอดได้บางทีบางทีเรื่องบางเรื่องพี่ไม่สามารถเข้า เข้าเข้าไปถึงเรื่องราวมันได้แต่เรื่องเนี้ยพอคุณจิ๊บเล่ามาเนี่ยคุณจิ๊บอาจจะไม่ทัน อาจจะไม่เห็นภาพแต่ผมเนี่ยเห็นหมดเลยรู้หมดเลยสิ่งที่คุณจิ๊บเล่ามาเนี่ยผมก็เลยเออขออนุญาตเอาเรื่องนี้ไปเล่าไปถ่ายทอดซึ่งมันแปลกดี บางคน
ค่ะ
บางคนบอกว่าเฮ้ยผมแต่งเรื่องนี้มาได้สนุกมากผมก็ดีใจนะเออเราได้แต่งเรื่องได้สนุกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคุณจิ๊บนะถ้าใครยังไม่รู้นะผีตาโบเป็นเรื่องของคุณจิ๊บจิ๊บนะฮะ นะครับ
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับคุณจิ๊บที่ สละเวลามาเล่าให้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะแล้วก็เดี๋ยวคุณจิ๊บต้องพักผ่อนแล้วแล้วก็นอนพักแล้วเพราะว่าหลังห้าทุ่มแล้วต้องทานยา
ค่ะคุณเป้ค่ะขอบคุณคุณเป้แล้วก็สมาชิกกกกทุกท่านด้วยนะคะ
โอเค ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณเป้ไม่ต้องห่วง
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ